มะยมครับมีมะยมเปรี้ยวขายครับกิโลละห้าสิบบาทครับ เขาไม่ชอบขายถูกอะ เพราะมันเป็นของ เป็นของผม <laughs> มะยมกิโลละห้าสิบครับลูกลูกพอกินจิ้มน้ำพริกแล้ว
โอ้เจ้ายก ยกเต็มมา อ๋อยกยูมาดักฉัน
อาตาอ่ะ
อันนี้ฮะเอาไปดองในหม้อๆเลย
เดี๋ยวข้างล่าง
ดองหวานนะ
อ่าเอาร่มร่มดักมากล้องมาร่มปิ้งก็จะร่มปิ้งก็จะ
นี่นะตะรมพอมาจนุตี
อันนี้ข้าจะร่มมาข้างๆเตะเจ้าเจ้าโอ้ยตัวไปลูกเราแน่นอน
อ๋อ หม้อแบออย
ใส่ร่มมา มามาเยอะ
โว้รับแต่รับแต่มันยอดตุซี
แบดองเนี่ยตัวเนาะบ้องเนี่ยมันนี่ตัวเนาะ
โอ อ่ะ
เพราะว่าดองมากรูนี่ก็ดองเนี่ยมากรู
เจ๊จะปรามอะไรกี่เธอเชื่อมตัวโกนเจ้าหมูนะ
อ่ะ
อืม
เออบะบะ
จะปรามมันเลย
อย่าไปเลยดิ
เดี๋ยวใจเบกต้องเดี๋ยวอันรึงตัว
การอยู่ เปีย ยกนูตราก็จะอยู่นูตราก็ด่าตัว
นี่ครับเดี๋ยวเก็บแล้วครับ
เออ เอ๊ะดักปิ้งเปียน้องเมฆเลยนะ
มา
เมฆนะดังเมฆกัน
นี่ครับโอ้โห
ใส่จริงเลย
มายมนี่ เดี๋ยวรูดเลยดีกว่าง่ายดี โอ้โหโอ้โห
ใส่จริงเลย
โอ้โห
จะจะได้ดังกรมมั้งไอ้กันกระบาลอย่างกรมจะไปให้มันเปีย
โอ้โห โอ้โห
หืม
กันกระบาลอย่างกรม
มันขนาดไม่ใช่
ก็เอาท่วมไปนะ
นี่เอาตัวนี้แหละอันนี้ครับนี่ก็ดูนะครับ
เหรอ
เดี๋ยวรูดเลย โอ้โห โอ้ โอ้โหดกมากเลยครับ นี่ไอ้สองก้านนี่น่าจะประมาณ
อย่าดาวเอ็งใส่ถุงไปขายตลาดก็ได้ดิ
สาม สามสิบดะลวกเลยนี่
เออทางนี่เขาเอาไปเชื่อมไป
ลวกกิซี่จูเลยกิซี่จูที่โอ้ยเลย
เออ
แม่
กิโลเท่าไหร่ก็ขายเลย
ยุบยุบ ยุบนี่ยุบตะลวกเลย
ไม่เอากิโลตะดองเชื่อมนะเชื่อมมันกิ
เพลงเริ่มเมราโตตลาดแล้วเนี่ยดิ
อันอ้อยอันจังซอยเอาโยอ้อยตุลว ให้มือตะเจกอันลวกมันสิดับบาทปรำดับบาทเมื่อไรตี
เออ
ทำไมเรากินกิน
รถซียาจะมาระบาฟรีกี่วิบไงบุญปรำตลับ